สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิคกี้สายฮานิคกี้สายลิดครับเอา มาดู กระชาก รถกันสามคันคันหนึ่งยกคันหนึ่งลากสองคันรถไถเอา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  เอาปืดไปพร้อมกัน เออเอา เอา โอ้ไม่ไปเอา เอาโอ้ไขชนกันแล้วรถไถอ่ะ โอ้ เจ้ายักษ์ โอ้ ร้อยห้ามาลากก็ไม่ขึ้น เจ้าคลาสกับเจ้าคูโบต้าครับ มาลากพี่ใหญ่ โกมัสุครับผม ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบแรงครับ กับเจ้า เจ ซี บี ฝั่งนู้นครับโอ้โห เอาไม่ใช่ว่าจะจมกันหมดหรือเปล่านี่ เอามาดูงานนี้ จะเป็นยังไงกัน พวกพี่ๆทหารครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหาร อ๋อ โอ้ มิดล้อเลยทีเดียวครับ เจ้าโกมัสุนี่ น่าจะเอาอันนี้งัด น่าจะเอาปุกกี้นี่งัดนะ ปุ๊ยาจีนี่นู่ช่วยช่วยงัดใจบ้านแต่นี่โอ้ อ๋อแล้วก็ น่าจะไปนะงัดเนี่ย เออนี่ โอ้งานช้างแล้วพี่ใหญ่จมนี่ <laughs> ทีมงานก็มายืนดูครับ <laughs> เจ้า เจ ซี บี ครับพี่น้องโอ้โห โอ้เหยียบวูฟ เอ้ย เออ แรงครับพี่น้อง ปาตามมาโคให้มือโต
กูก็ยังหน้ากับปีคันเลย
<laughs> ทมมอง
ไอ้กูด
โอ้ลากสองยกหนึ่ง ลากพี่ใหญ่ไม่ไหวเลย เอา มาชมกันครับ <laughs> พี่ทหารครับผม มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าครับ โอ้ เจ ซี บี โยกเลย โอ้ เจ ซี บี ตูด ยกเลย
ดูไป
จะไหวหรือไม่ครับงานนี้มาชมกันครับ เจ้าคูโบต้าร้อยแปดแรงเอส กับเจ้าคลาสครับ แล้วก็เจ้า เจ ซี บี มาช่วยพี่ใหญ่เจ้าโกมัสุสามสองศูนย์ครับ จะไหวหรือเปล่าครับมาชมกันครับผม มิดล้อเลยครับโอ้ บ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube นิกกี้สายฮานิกกี้สายลิดด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆครับอันนี้ก็ เป็นทีมงานพี่ทหารครับรถจม อยู่ในค่ายครับนพค ห้าสิบสี่ครับ โอ้ลูกพี่สามตัวมาช่วยเลยนี่ เจ้าสุนัข ต้องแมคโครเลยเนาะ แมคโครไม่มีแบบ <laughs> ขอฝั่งนั้นมาช่วยไม่ได้บ่ <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ยังไม่ขึ้นครับเดี๋ยวชมกันตอนต่อไปครับผม ป่ะทีมงานของเรา <laughs> ไปใส่ท่อต่อครับ <laughs> เนี่ยทีมงานใส่ท่อครับ สวัสดีครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube นิกกี้สายฮาสายลิดด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ